เนี่ยไม่เข้าใจ
เออ
อะไรบางอย่างหรือเปล่า
เพราะเพราะต้องย้ำอีกทีนะ นี่คือโซล่าเหมือนกันนะ คือถ้าคุณอ้างว่าเฮ้ยเดี๋ยวไม่ไม่เสถียร
เออ
เดี๋ยวแดดไม่มาอะไรเงี้ยนี่โซล่าเหมือนกัน
เหมือนกัน
เพียงแต่ว่ามันให้อยู่บนหลังคาบ้านประชาชน
กับ
หรือเป็นนายทุน แค่นั้นเอง ราคาเท่ากันด้วยนะ จะบอกว่าซื้อโซล่าแล้วซื้อแพงไม่ใช่เพราะเขาให้กำหนดราคาเท่ากัน
อืม อืม
คือของ บนหลังคาประชาชนเนี่ยเขาให้ประมาณ สิบ เค ดับเบิลยู คือประมาณ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง เมกะวัตต์อะง่าย
อืมอืมอืม
ราคาสองจุดสอง ไอ้ที่ให้ เก้าสิบ เมกะวัตต์เนี่ยก็ให้ สองจุดสอง
อืม
คือต่างกัน เก้าร้อย เท่าอ่ะ คือขนาดขนาด capacity เนี่ยต่างกัน เก้าร้อย เท่านะ แต่ให้ราคาเท่ากัน
อืมทำไมวะ
ทั้งที่จริงแล้วขนาดใหญ่มันต้องถูกลงใช่ไหม
ทำไมวะ
เออ
ไม่ไม่เข้าใจวะทำไมวะ
แปลกเลย แปลกมันมันมีอะไรสั่งอะไรอะไรคุมเข้าอยู่หรือเปล่านะ
เออมันแปลกเออหรือเปล่าวะใช่ไหม
นะครับก็
จริงๆคือซื้อประชาชนก็ได้
ก็นั่นแหละครับ แต่ก็อย่างที่บอกเรื่องนี้เราก็เดินหน้าผลักดันอย่างที่บอก ก็ผมกับสสโตก็ไปยื่นปปชให้ตรวจสอบเรื่องนี้แล้ว
อืมอืม
นะครับแล้วก็เราก็หาจังหวะเดินหน้าตรวจสอบเรื่องนี้ต่อนะครับ ถึงแม้ว่าที่เราเพิ่งแถลงข่าวไปเนาะโดยหัวหน้าพรรคว่าเราก็ถูกฟ้อง
อืม
โดยบริษัทกลุ่มทุนพลังงานเนี่ยเอ่อสามค่าหัวสามร้อยสามคนสามร้อยนะครับ
เฮ้ยเรื่องไฟฟ้าประชาชนไม่มีสิทธิ์เลือกพอประชาชนมีโซล่าก็ต้องการขายคืน รัฐดันไม่ซื้อของอีกเฮ้ยพูดเรื่องพูดเรื่องไฟฟ้าซะหน่อยไหม
อ่ะเอาเอาตอบ
เอ้ยคดีปะล่ะ
เอาตอบ
คดีปะล่ะ <laughs> ล้อเล่นล้อเล่น
เอาตอบคอมเมนต์นี้ก่อน
เออ
คือเป็นเรื่องจริงๆเราก็ทางผมกับ เพื่อนสสโต
อืม
ก็พูดทุกโอกาสนะ คือประเด็นหนึ่งก็คือเราบอกว่าเฮ้ยโซ solar rooftop คือที่ประชาชนติดบนหลังคาเนี่ย
อืม อืม
เอ่อทุกวันนี้เราติดได้ติดเชื้อเพื่อเพื่อประหยัดได้แต่จริงๆแล้วสิ่งที่นโยบายรัฐควรจะสนับสนุน
อืม
คือบอกว่าติดบนหลังคาบ้าน ถ้าวันไหนเรามันเหลือ คือเราไปออกไปข้างนอกใช่ไหมเราใช้ไม่พอเนี่ยมันควรจะขายคืน เข้ากับการไฟฟ้าได้
อืม
เพราะถ้าปัจจุบันถ้าเหลือก็คือทิ้งนะ
อืม
เปลืองกำลังการผลิต
อืม
โดยไม่เกิดประโยชน์ใดๆ
อืม
มันควรจะขายคืนเข้าระบบไฟฟ้าได้
อืม
แล้วโรงไฟฟ้าก็ใช้ซื้อจากก๊าซธรรมชาติจากข้างนอกน้อยลง
อืมอืม
ถูกไหมก็คือนำเข้าก๊าซน้ำมันเนี่ยมาผลิตไฟฟ้าเนี่ยน้อยลง
อืม ก็ดีด้วยเป็นพลังงานสะอาดอืม
ก็เป็นประโยชน์ เออ แต่เขาไม่ทำ
ทำไมอะคะพี่
เขาเออนั่นสิทำไมนะ
ทำไมอะคะ เฮ้ย
เพราะมันทำให้โรงไฟฟ้าขนาดใหญ่หรือเปล่าขายไฟฟ้าเนี่ยได้น้อยลง
อุ้ย ทำไมอะคะพี่คือไม่หนูไม่ค่อยเข้าใจเลยทำไมคือถึงแบบทำไมถึงไม่อยากให้หนึ่งทำไมถึงไม่ทำ
เออ
net metering อะคะแล้วก็ทำไมถึงไม่ให้ขายคืนได้อะคะคือเขาอยากจะปกป้องไอ้เรื่องไฟอะไรไว้ให้ใครหรือเปล่า
เออ อืม เออปกป้องโรงไฟฟ้าขยายเขากลัวเขาขายไม่ได้แต่เขาไม่เดินเขาไม่เดินเครื่องเขาได้เงินอยู่แล้วนะ
เฮ้ย หรือเปล่า เอาเหรอ
เออ
เฮ้ยมีคนมีคนไม่ที่ไม่ทำงานแล้วมี passive income ขนาดนี้ด้วยเหรอคะพี่
เออดีจังเลยนะ
คือไม่เปิดไม่เปิดเครื่อง
คือปกติเนี่ยอันนี้แหล่งลำไยเนี่ย
อ่า
ผลผลิตออกมาเยอะ
เออ
ราคาตกเนาะ
เออ
ไฟฟ้าเนี่ยโรงไฟฟ้าเยอะ
เออ
ราคาไม่ลงนะ ดีนะ
จ่ายเต็ม
เออ
รัฐจ่ายเต็ม
นะครับ
ไม่รัฐไม่ได้จ่ายประชาชนจ่าย
ซึ่ง ประชาชนจ่ายรัฐรัฐจ่ายไปก่อนแล้วก็มาเก็บประชาชนทุกคนช่วยกันหารช่วยกันหารนะครับ
อืม เป็นค่าไฟเออ
เออเป็นค่าไฟนะครับทีนี้เนี่ยก็อีกเรื่องหนึ่ง ก็คือ โควต้าคือจริงๆต้องพูดว่ามันเคยมีโควต้าที่ให้ประชาชนเนี่ยขายคืนได้นะ
อืมอืมอืม
เก้าสิบเมกะวัตต์ อ่ะเก้าสิบเมกะวัตต์เนี่ยอ่ะ
เทียบเทียบดิ ลองเทียบดิ ใช้ไฟกันทุกวันนี้เท่าไหร่
เทียบผมเทียบนี้ดีกว่าเก้าสิบเมกะวัตต์เนี่ยเต็มไปประมาณ ปีที่แล้วมิถุนายนปีที่แล้ว
เออ
จนมาถึงลากลากมาเนี่ยถึงปีสองเดือนแล้วเนี่ยไม่มีขยับเลยเลย แต่สิ่งที่รัฐบาลเขาทำนะก็คือซื้อเพิ่ม ซื้อจากนายทุนเนี่ยเพิ่ม
เออ
เนาะที่ว่าประกาศไป สามพันหกร้อย เมกะวัตต์
อ่า
แล้วก็ยังยังไม่ได้ข้อสรุปเนี่ยเตรียมเดินหน้าจะเซ็นสัญญาอีก สองพันหนึ่งร้อย เมกะวัตต์เนี่ย
อืมอืม
เห็นตัวเลขไหม สองพันหนึ่งร้อย เมกะวัตต์
อืม
กับ เก้าสิบ เมกะวัตต์ สองพันหนึ่งร้อย สองพันหนึ่งร้อย เมกะวัตต์เนี่ยของนายทุน
ซื้อกับไม่กี่เจ้า
อ่าซื้อของนายทุนเลย
เออ
รายหนึ่งแบบเป็นสิบเมกะวัตต์เก้าสิบเมกะวัตต์
เฮ้ยจริงเหรอขนาดนั้นเลยเหรอเจ้าไหนวะเนี่ยเออ
เออ อันนั้นเขาจะซื้อเพิ่ม แต่เก้าสิบเมกะวัตต์ที่ให้ประชาชนติดบนหลังคาบ้านแล้วขายคืนได้เนี่ยเต็มแล้วไม่เพิ่ม เฮ้ยผมว่ามัน ผมหาคำตอบไม่ได้จริงๆในกรรมาธิการงบผมก็ถามนะว่า คุณลองอธิบายผมดิว่ามัน
ทำไม
มันมันอธิบายจะอธิบายเหตุผลอะไร
หรือประชาชนที่กำลังติดตามอยู่อยู่ทางบ้านเนี่ยถ้าใครที่สามารถหาเหตุผล ไหนลองอธิบายพวกเราฟังหน่อยหรือว่าพวกเราเนี่ยไม่เข้าใจ
เออ
อะไรบางอย่างหรือเปล่า
เพราะต้องย้ำอีกทีนะนี่คือโซล่าเหมือนกันนะคือถ้าคุณอ้างว่าเฮ้ยเดี๋ยวไม่ไม่เสถียร
เออ
เดี๋ยวแดดไม่มาอะไรเงี้ยนี่โซล่าเหมือนกัน
<laughs> เหมือนกัน
เพียงแต่ว่ามันให้อยู่บนหลังคาบ้านประชาชน
กับ
หรือเป็นนายทุน แค่นั้นเอง ราคาเท่ากันด้วยนะจะบอกว่าซื้อโซล่าแล้วซื้อแพงไม่ใช่เพราะเขาให้กำหนดราคาเท่ากัน
อืม อืม
คือของ บนหลังคาประชาชนเนี่ยเขาให้ประมาณ สิบ เค ดับเบิลยู คือประมาณ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง เมกะวัตต์อะง่าย
อืมอืมอืม
ราคา สองจุดสอง ไอ้ที่ให้เก้าสิบเมกะวัตต์เนี่ยก็ให้ สองจุดสอง
อืม
คือต่างกันเก้าร้อยเท่าอ่ะคือขนาดขนาด capacity เนี่ยต่างกันเก้าร้อยเท่านะแต่ให้ราคาเท่ากัน
อืมทำไมวะ
ทั้งที่จริงแล้วขนาดใหญ่มันต้องถูกลงใช่ไหม
ทำไมวะ
เออ
ไม่ไม่เข้าใจวะทำไมวะ
แปลกเลย แปลกมันมันมีอะไรสั่งอะไรอะไรอะไรคุมเข้าอยู่หรือเปล่านะ
เออมันแปลกเออหรือเปล่าวะใช่ไหม
นะครับก็
จริงๆคือซื้อประชาชนก็ได้
ก็นั่นแหละครับแต่ก็อย่างที่บอกเรื่องนี้เราก็เดินหน้าผลักดันอย่างที่บอก ก็ผมกับสสโตก็ไปยื่นปปชให้ตรวจสอบเรื่องนี้แล้ว
อืมอืม
นะครับแล้วก็เราก็หาจังหวะเดินหน้าตรวจสอบเรื่องนี้ต่อนะครับถึงแม้ว่าที่เราเพิ่งแถลงข่าวไปเนาะโดยหัวหน้าพรรคว่าเราก็ถูกฟ้อง
อืม
โดยบริษัทกลุ่มทุนพลังงานเนี่ยเอ่อสามค่าหัวสามร้อย สามคนสามร้อยนะครับ
เฮ้ย
ก็ต้องยืนยันว่าเรื่องพวกนี้มันเป็นประโยชน์ประโยชน์สาธารณะก็เดินหน้าต่อแน่นอน
กลุ่มหมวกฟางเปล่ามีค่าหัวด้วย
ลูฟี่ฮะ นะครับ
แล้วก็เออก็ต้องบอกว่า พี่เติ้ลนะคะโต พูดเรื่องนี้กันจนนอนฝันเป็นเรื่องนี้แล้วอะกูว่า เรื่องพลังงานอะ ก็พูดมาตลอดแต่ว่า ก็ต้องบอกว่ามันเป็นเรื่องที่เออเรายืนยันเนาะหลายๆคนเนี่ยจะบอกแล้วว่าเฮ้ยไฟเนี่ยมันถูกมันมันแพงซะเมื่อไหร่มันมันก็ถูกกว่ายุคยุคประยุทธ์นี่ทำไมถึงจะต้องแบบว่ามามาพูดอีกยังไม่พอใจอะไรอีกเหรอ
อ่า ใช่ใช่ ซึ่งซึ่งอันนี้จริงคือมันถูกลง
อ่า อ่าแต่
ถูกต้อง แต่ต้องยืนยันกันนะว่าปัจจุบันเนี่ยมันถูกกว่านี้ได้อีกนะ
เออ
ถ้าเราไม่มีโรงไฟฟ้าที่ไม่ได้เดินเครื่องแล้วเราทำสัญญาในอดีตไว้เยอะๆซึ่งมันเป็นเรื่องเดียวกันถ้าเราปล่อยให้เขาทำสัญญาซื้อขายไฟฟ้าเพิ่มเติม
อืม อืมอืม อืม
อย่างที่ผมเกินไป สองพันหนึ่งร้อย เมกะวัตต์หรือ สามพันหกร้อยเมกะวัตต์เนี่ย
อืม
นั่นหมายความว่าอนาคตแทนที่ค่าไฟมันจะถูกกว่านี้
มันก็จะอาจจะแพงขึ้นหรือเปล่าเออ
มันก็จะแพงขึ้นไง จากสัญญาที่เราปล่อยให้รัฐบาลเนี่ยกำลังจะไปลงนามซื้อกันวันนี้ นะครับมันนั้นเราก็เลยบอกว่า ต่อให้ค่าไฟมันถูกลงแต่เราควรจะต้องยืนยันเพื่อคัดค้านโครงการนี้เพื่อไม่ให้ค่าไฟในอนาคตตามสัญญาอีก
อืม อืม คือ
ยี่สิบห้า ปีเนี่ยมันแพงขึ้น
คือต้อง
และมีจุดเด่นกว่านั้นคือ ไม่เคยคุยโตโอ้อวด ทำงานก็ไม่ชอบเอาหน้า